โอเค อันนี้เราจะมาทอกปลาบัดนี้เนาะ เนาะ เราได้ก็ประมาณนี้แหละเนาะ ทั้งหมดสี่คืนเราไปนอน หลังจากนั้นเราจะมาบิแบ่งบัดนี้ บิแบ่งแต่ละคนเลยเนาะ ทั้งหมดสิบแปดคน เมื่อเราแบ่งแล้วเนาะ นี่เราจะมา อ่า ชั่งน้ำหนักบัดนี้ เราแบ่งแล้วเราจะมาชั่งน้ำหนักเนาะ มันถือผู้ละเท่าใดเนาะ เราไปเบิ่งนำกัน โอ้ มันถือผู้ละสี่โลเนาะ นี่ อันนี้เข้ามารับเอาแล้ว แต่ละคนมารับเอาเลย เอา ขอกราบสบายดีเนาะ และก็สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาและก็ เอฟ ซี หมดหมู่สู่คนเนาะ แต่ว่ามามื้อนี้เฮาก็ได้ย่างมาฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาจะมาบิแบ่งปลาบัดนี้ บิแบ่งปลาแต่ละคนบัดนี้ ที่ได้ไปทำมาหากินนำกันเนาะ ทั้งหมดก็มีอยู่สิบแปดคนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาจะมาบิแบ่งเนาะ อันนี้ก็แม่นสิแลงๆแล้วเนาะ บรรยากาศสิแลงๆเนาะ เราจะมาบิแบ่งนำกันเนาะ แต่ว่าก่อนเราจะเข้าชมคลิปนี้ก็อย่าลืมเนาะ กดไลค์กดแชร์เนาะ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผู้สร้างคลิป และก็มีกำลังใจอยากจะสร้างคลิปต่อๆไปเนาะ โอเค มีแต่ว่าเราจะเข้าชมเข้าติดตามเนาะ วิธีการบิแบ่งปลาให้แต่ละบุคคลเนาะ ที่ได้ไปทำมาหากินนำกันเนาะ โอเค แต่ว่าเราจะเข้าชมคลิปนี้แบบยาวๆเลย
โอเคเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เราก็จะมาทอกเนาะ ทอกปลาเนาะ แต่ว่าเรา อ่า ปลาที่เราหามาได้เนาะ ที่เราไปนอนห้วยเนาะ สี่คืนเนาะ อันนี้เราจะมาโฮมกันเนาะ อันนี้ก็แม่นอยู่เฮือนข้าพเจ้าเองเนาะ เราจะมาโฮมกันเนาะ เราจะมาโฮมกัน หลังจากนั้นเนาะ เราก็จะบิแบ่งบาดนี้ หรือว่าเราจะเลือกเนาะ อันนี้นี่เราจะมาโฮมนำกันเนาะ แต่ว่าเราก็ไปทั้งหมดก็ประมาณ อ่า สิบแปดคนเนาะ แต่ว่าเราไปสิบแปดคนหั้นเนาะ ก็เราได้บ่หลายเนาะ เพราะว่าปีผ่านๆมาเนาะ เราก็เคยไปเนาะ เราได้หลายกว่านี้เนาะ แต่ว่ามาปีนี้เนาะ เรามาปีนี้นี่เราไปสิบแปดคนนี่ก็ได้แต่น้อยเดียวเนาะ เพราะว่าเราจะมาสานอันนั้นนะ ปลาเค็งเนาะ ได้แต่ทั้งหมดนี่เท่าใดเนาะ หกเนาะ หก หก หกหน่วย หกหน่วยปลาเค็งเนาะ เรายัดใส่เต็มๆเนาะ แต่ว่าเราก็ได้บ่หลาย แต่ส่วนแรกก็ ฝนก็กำลังตกเนาะ พอมันตกมาเนาะในยามกลางคืน ถ้าเฮาบ่เมื่อเนี่ยพอดีเลยเนาะ ได้ อ่าตากฝนอยู่ป่าอยู่ดงเนาะแต่ว่านี่มันเฮาก็บุญแน่เนาะเฮาเมื่อก่อนเนาะฝนตก กำลังเนาะโอเค เนาะ อ่าหลังจากนั้นก็เฮาจะมา อ่าแยกเนาะ แยกปลาออกแต่ละประเภทเนาะ ส่วนนี้แม่นปลา อ่าปลาจาดเนาะเฮาจะเลือกไว้ต่างหาก เนาะ เขาจะเลือกไว้ต่างหาก เพื่อเป็นการสบายเวลาเฮาบิแบ่ง หานำกันเนาะ อันนี้ก็แม่นอ่า ปลาปากคือกันเนาะเขาจะเลือกเพราะว่าหลายคนเลือกเนาะเขาจะ กองไฟกองมันมาจากนั้นเขาจะเขาจะโฮมกันเนาะ ส่วนภาคนั้นแม่น ปลาปลาเค็มแดงเนาะหรือว่าปลาเคียงเนาะเขาจะแยกออก ปลาแต่ละประเภทเนาะ สบายเวลาเฮาบิเฮาแบ่งให้มันเสมอภาพเนาะ ปลาจาดก็ให้มันได้ปลาจาดนำกันเนาะปลาเคียงปลาเค็มแดงก็ให้ปลาให้ได้ปลาเค็มแดงนำกันเนาะ อันนี้ก็แม่น อ่าเขาจะมาเลือกปลาออกแต่ละประเภทเนาะ อันนี้ก็แม่นแม่เนาะแม่ แม่ข้าพเจ้าเองเนาะ ผู้นี้ เพราะว่าเราจะมาบิแบ่งก็อยู่อยู่เรือนเนาะเรือนข้าพเจ้าเองนั่นแหละเขา จะมาบิแบ่ง เนาะอันนี้เขาจะแยกปลาออกก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะ ยังแต่ละเดียว หลังจากนั้นเนาะเราจะบิแบ่งนำ บิแบ่งปันกันเนาะ เพราะว่าเราไปสิบแปดคนเราก็จะแบ่งสิบแปดบ่อน
โอ้ยฮันเอ็นตะกัดอุดดังกูตะกัดรถไฟ
จ้า
เชื่อเด้อว่าจ้ะ เจ้า Một năm dịch ca dịch cho dịch tơm dịch ca
Nhiều đi apa kalau
tak sao cho
Bukan
cô tak tak nơi độc.
Bukan lai hai payah makan alik. No play. Kilai song hap de jeng ya.
Hong cerayang cerawai.
Au ji cera hong kalau
Ê.
Bộp nó yang của sing tê. Ai, qual. Đọc nào.
À.
เนาะ อันนี้เราจะมาบิแบ่งปลาเนาะที่เราหามาได้เนาะให้แต่ละบุคคลที่อ่าได้ไปห้วยเนาะ ว่าทั้งหมดเราก็ไป สิบแปด คนเนาะเราก็จะบิแบ่ง ให้สม่ำเสมอบ่ว่าผู้น้อยผู้ใหญ่ก็เสมอคือกันเนาะต่างคนต่างไปเนาะสู่คนสู่เมื่อย ถ้าเราบ่บิแบ่งเสมอเนาะก็ไอ้ต้นเนาะ เราก็จะมาแบ่งเสมอกัน
Nó kia nó
Ai, qual. Đọc nào.
อืมอืม
Tiêu gì mà. Ai
แปด
เก้า
No.
สิบ สิบ
Yeah, tu tu tu. Ơi.
Đâu
Mẹ bỏ.
Lo bệ nè
เลยเลยที่มีเกลือขึ้นดาวเอา เก้า
Au garam dah.
สิบ
Bang tan.
Trời, tao tao gạt. Nó chạy đi mà. Nào,
เจ็ด
phút là sao?
แปด
Tao gạt. Tao gạt.
สิบ
Chị đâu?
Châu.
Cái này.
Vai mình cho. Vô mày cái đang.
สิบ
Là thịt được bên đào bài chụp cả cái bài
สอง
Đào nổ cho mà cô lấy thịt rồi chẳng tao thì quay
สาม สี่
Ayo.
cho
ห้า
Ai cha.
หก
Ayo,
เจ็ด
ayo.
Thơ
Ờ.
เก้า
Nó thôi chơi các con.
Ba.
สิบ
từng ngồi từ chào nghiền từ chào
Dạ.
Ừ.
Hả?
Thì vừa hao thì cả nàoไปดาวไปนักไปไปดาวไปนักไปยอด
No, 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 susah. Đi bài aglau.
ก็เป็นไง
No, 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 no. No, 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 no. Chúng nào mà.
Kiểu lấy chiều qua ngày ba nhà siêu tợt ga cô na re.
Mẹ nghe thêm chúng nào.
Thì cả mà ngồi thì bị chó. Cho nó được. Nó. Tê pin na ga re.
Mày đọc theo cái nó em.
Trời tại nhẹ xèo thì dây xèo nó.
Chút về. Yeah. Cái này cũng no, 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 no.
Lại kata.
Ừ. Ao.
Bi bi. Bi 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 mai mi mara mara la.
Yeah.
Còn mà mà còn mài
Là tôi cũng lời hay là đàn nét gì là.
เอา เอาบ่เอาเลิกไผนางไม่มาสวยเจอนาง
No.
ไม่บีบีบี
Lanok.
เป็ด
Oh, datak, datak,
ไม่
Ai.
น้ำไม้บังเลย
Mày chơi đâu được rồi.
Hang tung hang siu bangkok. Mơ đó luôn. Hang à. Cái này là tem bời. Aku kan mai nôn. Ka về đài mày và mày. Anh này ở mau nôn. Nôn vậy.
อ้าว
Adi adi. Ya kita ni hai. Ayah ayah. Banyak banyak mi arai mi đời ngà hé hé. Tôi bật tiêu. Ini nak kata mi. Mai ko tem lagi. Ini aku tuh tay. Ko
Quẹo lao bị tôi đào qua mình đồ.
Mai đài.อะไรละเดียวหมก
Nghe được qua mẹ liêm.
Yo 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 yo.
เนาะอันนี้แม่นหลังจากเราแบ่งเรียบร้อยเนาะเราจะมาชั่งน้ำหนักบัดนี้ให้มันสม่ำเสมอกันเนาะ ปูหนึ่งปูละสี่โล เนาะ เราจะมาชั่งน้ำหนักบัดนี้ มาชั่งน้ำหนักแต่ละ แต่ละบ่อนเนาะที่เขาแบ่งเนาะชั่งเบิด เนาะชั่งให้มันเสมอกันแล้วหลังจากนั้นจึงเอาไผเอามันบัดนี้
Yeah. Yeah.
เย่
Kita pun jago. Ha, ya, ya. Alam ha.
กูละปอนกับอิสราเอลอ่อน
บ้า
มาในหนัง
Yeah.
ตีหนู
Thế mà đi ren
Đây
bay bay
เกะนุ่ง
bay.
เดินจาน
Ai, kamu ngidang.
เอ้ยเกรย์ไป
Tuyệt vời.
มาดิ
Tuyệt vời. À.
สิบล้าน
Lại là lại cả
ภาษา
Ayam pula malam nau ke aiwa.
เรา
Nau ke aiwa do. Malam pamu ke aiwa.
แตกจะไม่แตก เดือน
พี่ดาวจะมาอยู่บ้าน
เจ๊
Jai.
นอน
ก็
Kecil.
อ่า
บ้าน
เอ้ย
Oke. Ôi chào chào.
เนาะ อันนี้นะเราจะ มีแบ่งกันเรียบร้อยเนาะ บัดนี้ให้เจ้าของแต่ละคนเนาะมาเอา หรือว่ามารับเอาเนาะ
กูหลังเดือ
ปลาที่เราแบ่งเนาะ
เอาแล้วเดือเจ้า
เอาป่า
ที่ว่าเราแบ่งกันเรียบร้อย
แกเอิงไทยก็ดึงจน ไอ้เจ๊ มันเต็มก็เจ็บมันนอนไปเลยมาริ้วแล้วอ่ะ ไอ้เอิงเด็กมุ้ยเอิงกระจน
โดยว่าอ่าไม่ดูแลแล้วอ่ะ
เอิงหนา
หมดแล้ว
เลยจวน นั่นแหละไม่ละลวกมึงลก
แหลงคนก็ยังดัง
เอลุงยะเลย
cái này cái này về trong tiền đào và hai ký ở kia mày cái cái cu đào đột rồi cu đào về luôn mồi
ก็
mùi có ở ba bây giờ hai cu đào kia mày
จ้ะ
นี่สระนี่
มาดิซิมีนา
โอ้โหมาได้นี่
ลูกบาเด้อเลยบาตนาเนี่ย
มาได้
ไอ้อัมสเอลเขามาตะเกา ขยับมันอย่าห้ามเขาเตะ
เรื่องห้าสี่ งาน
มือ Ê, con đè tụt ở bên mày. Nhìn là rào nhảy. Nãy con. Cái ân cầu
Ừ.
nó công nhận à, có bộ bộ.
Chăm đồ nọc ôi em.
Là áo. Chăm đồ nó có tin lì.
Ôi lì nó có chăm.
Để gìแต่มันนอกนอกไม่เอ๋นะ
Ừ. Cái độ ưng đủ ê.
Nó
Mà cho.
Mẹ
Cắt lại.
đọc tập bài.
Ừ. Có bao nhiêu đong à xì vào.
จะเอามาดักดังไงเราไป
À cô về đọc chột đòng ở
เนาะอันนี้แม่นเฮา
mình đọc cái đọc ấy
เจ้าเนาะยังแต่ครอบครัวข้าพเจ้าเพราะว่า
yang mi xe là ta bay đây là đỉnh chẳng chơi là
พวกข้าพเจ้านี่ก็ไปสี่คนเนาะสี่น้องข้อยเนาะไป
về mi xe nha.
ก็เลยอ่าเขาแบ่งกะสี่บอนเนาะนี่เป็นบอนสุดท้ายสามอย่างสามเนาะพอเฮาไปก็สี่คนเนาะเขาแบ่งให้ก็สี่คือกันเนาะเพราะว่าเขาแบ่งให้แต่ละคนเลย
Ách nữa nó khả năng có yeah quả tem.
ถือว่าการเอาปลาเนาะก็สิสำเร็จลงเนาะหรือว่าคลิปนี้เนาะก็สิจบลงเพียงบ่นี้เนาะเนาะ
เดี๋ยวก็โทรศัพท์
เอาโอเคเนาะถือว่าการบีแบ่งปลาเนาะให้แต่ละคนเนาะที่ได้ไปห้วยเนาะที่ได้ไปทำมาหากินนำกันเนาะทั้งหมดก็มีอยู่สิบแปดคนเนาะแต่ว่าเราก็จะบีแบ่งครบเนาะครบแต่ละคนเนาะแล้วก็ได้ชั่งน้ำหนักเนาะก็เสมอกันเนาะได้ผู้ละสี่โลเนาะผู้หนึ่งต่อสี่โลเนาะสี่โลปลาแห้งเนาะเราก็ทั้งหมดเฮาไปก็อยู่สิบแปดคนแล้วก็เราจะไปแบ่งคนละสี่โลเนาะแต่ว่าการรับเนาะการเอาก็เรียบร้อยเนาะยังแต่ครอบครัวข้าพเจ้าเนาะ
น่าอันจะได้ จีนี่กะ Habis ngai nun.
เอาสุดท้ายเนาะถ้าครอบครัวอื่นนี่เอาเบิดก่อนเนาะเพราะว่าอันนี้ก็แม่นอยู่เฮือนข้าพเจ้าเองเนาะก็เลยยังเหลือแต่ครอบครัวข้าพเจ้าแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็เอาเบิดแล้วเนาะแต่ว่าคลิปนี้เนาะก็สิจบลงเพียงบ่นี้เลยเนาะก่อนอื่นเลยอย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจต่อผู้สร้างคลิปเนาะแล้วก็มีกำลังใจอยากจะสร้างคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้แม่นจบลงเพียงบ่นี้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเอ้าขอขอบใจ